เมื่อช่วงวันหยุดที่ผ่านมาครับเรียกได้ว่ามีดราม่านะครับ เกิดขึ้นอีกแล้วกับวงการ UGC หรือว่า Community Creation หรือผู้ชม มีทุกเดือนครับทุกปีโอ้โหไม่มีไปไหนนี่คืออาถรรพ์มากอะคุณผู้ชม เป็นเรื่องที่หายากครับที่ UGC จะไม่เคยจบด้วยดราม่านะครับ คราวนี้ครับมาวนครับกับไอเทม limited อีกแล้ว อย่าง valkyrie คุณผู้ชมหลายคนเชื่อว่าคงจะเห็น valk กันหลายแบบนะครับ valk แบบสีฟ้ามีแบบปีกเท่ๆ โอ้โห ภาพสวยมาก แต่ไอเทมชิ้นนี้ครับ คุณต้องตัดทิ้งครับ ภาพจำเหล่านั้นครับ เพราะหน้าตาครับ มันเป็นแบบนี้ ใช่ครับ เป็นแบบนี้ โอ้โห เฮ้ย พระเจ้า คือผมงงนะเว้ย อย่างหนึ่งเลย หนึ่ง มันดราม่าได้ไง สอง แกทำได้ยังไง สาม ทำไมต้องชื่อ small valk วะ สี่ อะไรคือ texture แบบนี้ แล้วทำไมมันถึงมีไอ้ตะงอยแบบนี้ขึ้นมา <laughs> เฮ้ย <laughs> คือผมเห็นแล้วผมแบบพระเจ้าอะไรวะเนี่ย คือผมไม่ใช่ creator หรือ developer นะครับ แต่ผมรู้สึกว่าแบบ มันควรจะเป็นผลงาน UGC ที่ขายได้จริงเหรอวะเนี่ย ทำไมมันถึงเป็นอย่างนี้ 50 Robux นี่คือก็ถูกนะครับ ขั้นต่ำของการขายพวกไอเทมจากหมวก เป็นแบบพวกหมวก UGC แต่หมวกชิ้นนี้ เห็นนะก็เฮ้อรู้สึกแบบ มันใช่จริงเหรอวะ ไอเทม valkyrie <laughs> หมวกมันคือหมวก valkyrie จริงเหรอทำไมหน้าตาเป็นแบบนี้ คือปกติผมไม่ค่อยชอบของก๊อปนะครับ แต่อันนี้ก๊อปแกแบบ แกก๊อปไม่เหมือนอะแล้วก็ทุเรศด้วยอะประเด็นอะ <laughs> คือแบบกลัวเขาจับได้หรือเปล่าเลยเกิดทำแบบนี้ทำให้หน้าตาดูเพี้ยนๆแต่ texture บอกตามตรงว่าไม่โคตรห่วยคุณผู้ชมจริงๆอะดูดิ ขอบเต็มเลย คือเราก็ไม่อยากดูถูกมาก เพราะเราเป็นยูทูบเบอร์เราไม่ใช่คนทำไอเทม แต่ไอเทมแบบนี้เนี่ยผมมองว่าแม่งแหมมันก็น่าคิดนะว่าเอามาขายได้ไง แล้วคนกดไลค์โคตรเยอะอะคุณผู้ชมกดเป็น 2,000 น่ะ ไอเทมชิ้นนี้ โอ้พระเจ้า แล้วประเด็นเลยนะคุณผู้ชมไอเทมชิ้นนี้ครับ คือคนทำไอเทมครับ แกทำไอเทมหลายแบบมาก แล้วดูดิแต่ละแบบ คือมันไม่ได้แย่นะเว้ย อย่างเช่นล่าสุดก่อนที่จะทำ valk เนี่ย small cute cook แบบอะไร ไม่ใช่คุกกี้ดีอะไรอะ pork pie hat คนดู texture หมวกนะครับ มันยังดูดีกว่าไอ้ valkyrie นั่นอีกอะ <laughs> ดูดิ คือมันก็ไม่ได้สวยมากนะเว้ย แต่มันยังดูดีกว่า valkyrie อันเนี้ย ไอ้ small valk เนี่ย หรือไอ้หมวกชิ้นนี้ ดู คือแบบ เดี๋ยวนะแกเขียน Instagram ผิดเหรอ <laughs> ผู้สังเกต แล้วดูดิคุณผู้ชมหมวก ไอหมวกเนี้ยยังสวยกว่า small valk อีก เนี่ยสวยกว่าด้วย คือแบบเฮ้ย คือผมตกใจ2อย่างนะเว้ยหนึ่งคือชื่อแม่งเป็น Valkyrie สองคือทำไม texture แก drop มากเลยวะ แกทำจากนี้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 กลายเป็นแบบนี้ แต่ราคาแกทำถูกจริงนะราคาแค่50หรือแบบ60ขั้นต่ำหมดเลยนะครับราคาไอเทมแต่ไอชิ้นเนี้ยผมว่าไม่ไหวจริงวะ <laughs> ทำไมราคาเป็นแบบนี้หน้าตาเป็นแบบนี้ ไหนจะการเขียน Instagram ผิดอีกมันเขียนอย่างนี้จริงเหรอ Instagram แล้วทำไมแกต้องไป add ใน Instagram วะ Instagram ไม่ add Twitter วะงงใจเหมือนกัน เนี่ยคุณผู้ชม คือแบบ <laughs> เห็นแล้วเพลียเลย คือผมเอาตามตรงแล้วผมติดตามเรื่องของพวก Twitter คนทำบางคนนะครับผมเจออยู่คนหนึ่งแม่งแกขอเข้า UGC เว้ยหลายทีมาก ไม่ได้เข้าไอเทมทำสวยนะประเด็นอะเคยทำไอเทมจากอีเวนต์ Roblox เคยทำไอเทมจากพวกของขายต่างๆเก่าๆนะครับแต่แกกลับไม่ได้เข้า UGC แต่คนเข้า UGC คือในคนนี้แทนไอคนทำ small valk นี่ เห็นแล้วก็ปวดกระบาลเลยคุณผู้ชมแล้วดูดิประเด็นนะคือ texture มันอะ คือเหมือนเอาดินน้ำมันมาขยุ่มแล้วมาทำเป็นไอเทมขายอะ แล้วผมขัดใจไอ้ตะงอยนี่มากเลยว่ะไอ้งอย3จุดเนี่ย มันคือส่วนประกอบของหมวกใช่ไหมหรือมันเป็น texture ผิดพลาดของไอ้เขี้ยวนี่ <laughs> เหมือนแกทำแล้วแกลืมเอาอันนี้ออกคุณผู้ชม แล้วแบบ ผมงงชิบหายนะเว้ยว่าเป็นดราม่าได้ยังไง ไอเทมชิ้นนี้ไม่ได้สวยเลยแล้วไม่ได้ดูดีด้วยประเด็นน่ะ แล้วคนทำก็ทำช่วยมากแล้วทำไมคนกดไลค์เยอะขนาดนี้ โอ้โห ปวดกระบาลกับ Roblox คุณผู้ชม คือก็ต้องพูดอย่างหนึ่งว่าเราเห็นดราม่าพวกหมวกนะครับก๊อปปี้เนี่ยมันจะสวยนะเว้ยอย่างน้อยอ่ะ มันจะสวยไหมก็ถ้าช่วยก็ยังช่วยอยู่ดีอันนี้แม่งแกช่วยก็แม่งดูเละมาก แต่ที่น่าตกใจคือไอเทมชิ้นเนี้ยมันอยู่ในทางด้านของ UGC นะครับมาตั้งแต่ช่วงดราม่าและก็ยังไม่เอาออกเลยตอนเนี้ยชื่อก็ไม่ได้เปลี่ยนด้วยเพราะประเด็นเลยคือไอเทมชิ้นเนี้ยมันไม่มีปัญหามันโอเคมันผ่าน เพราะมันไม่เหมือนไง มันไม่เหมือน Valkyrie ดูดิ ดูออกไหมว่าเป็น Valkyrie ดูนึกว่าเป็นก้อนสำลีแปะหัวเอาจริงอะ ติดขนนกติดกำมะหยี่อะ แต่ที่ผมรู้สึกเซ็งเป็ดไม่ใช่เพราะว่ามันเป็นชื่อ Valkyrie ตามนะครับหรือเป็นเพราะว่าเป็นหมวก Valkyrie แต่ผมเซ็งเป็ดตรงที่ว่า คนทำคนเนี้ย คือแกทำไม่ได้ดีมากนะเว้ย แล้วไอเทมชิ้นนี้แก drop ไอเทมแบบคุณภาพแก drop โคตรๆอะ drop จนน่าเกลียดอะคุณผู้ชม drop จนน่าเกลียดหนังซ้ำคือบางคนน่ะมันอยากเข้า UGC ไงแบบทำไอเทมขายแต่ไม่ได้เข้าครับกลับมาให้คนนี้แทนคนทำไอเทมแบบเนี้ยได้เข้า เฮ้ย เงือดจริงๆ ปวดหัวเลย ผมเห็นดราม่านี่ผมปวดหัวเลยหลายอย่างด้วยประเด็นอะ เออขอจบเท่านี้ก่อนนะคุณผู้ชม พูดอะไรไม่ออกแล้วปวดหัว สำหรับคลิปนี้นะครับผมขอนะครับจบคลิปนี้ก่อนนะคุณผู้ชมใครชื่นชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคุณผู้ชมสำหรับคลิปนี้ครับพี่นี้ครับสวัสดีครับ